ถ้าพวกเราใช้เครื่อง อี ซี เอ็ม โอ เราจะช่วยเขาเอาไว้ได้นะครับ พวกเราต้อง แกอีกแล้วเหรอ เอาไอ้คนนี้ออกไป intern กล้าดียังไง แต่ว่าหมอ ถ้าไม่อยากโดนไล่ออกไปก็อยู่เงียบๆเถอะ เดี๋ยวคนอื่นจะซวยกันหมดนี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ เคลียร์ ไปต่อ อีกครั้ง สองร้อยจูล เคลียร์ ไปต่อ ไปต่อ ฮ่า เอาเลย เวลาเสียชีวิต สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที คุณผู้หญิงคะ ทนเอาไว้นะคะคุณผู้หญิง ผมขอโทษด้วยนะครับคุณผู้หญิง คนไข้ได้เสียชีวิตลงแล้ว ฮยอนจุน เฮ้ย จังฮยอนจุน จะไปไหน ผมสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ ให้ปรับสารเคมีอารมณ์ไหม ฮยอนจุน ฮยอนจุน อินจุน พี่ขอโทษ พอพี่ลังเลแท้ๆ หนูก็เลยตาย พี่ปล่อยให้หนูตาย ถ้าหากว่าพี่ไม่ลังเลแล้วก็ พอแล้ว ฉันรู้ว่านายทำดีที่สุดแล้ว อินจุนก็คงรู้เหมือนกัน พวกเขาน่าจะยังไม่ส่งตัวเข้าไปนะ แน่ใจนะว่าจะไปแบบไม่ลาเขาน่ะ อินจุนคงเศร้าน่าดู ไปกันเถอะ ฮยอนจุน อินจุน พี่สัญญานะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป พี่จะไม่ส่งตัวคนไข้ออกไปแบบไม่มีความหวัง ตอนนี้ อย่าเจ็บ อย่าปวด แล้ววิ่งตามใจอยากเถอะนะ เฮ้อ ให้ตายสิ พวกเราต้องเข้าห้องฉุกเฉินตอนเดือนตุลา เราทำอะไรไม่ได้หรอกยุนซอง โทษดวงเถอะ เดี๋ยวสัปดาห์ซูช็อกก็มาถึงแล้ว นี่ จะว่าไป ฉันได้ยินว่าคนอื่นกำลังทักทายกัน หืม ใครเหรอ จะใครอีกล่ะ ก็หัวหน้าแผนกไง อะไรนะ ไปแล้วเหรอ หมายความว่าไง หมดวันหยุดนี้แล้ว เราก็ต้องไปทักทายเหมือนกัน เออ อย่างน้อยจะได้เห็นหน้ากันก่อน นี่นี่รุ่นพี่คนนั้นนี่ คนไหน รุ่นพี่จางฮยอนจูน อ๋อ รุ่นพี่คนดังที่มีเรื่องเยอะนะเหรอ ได้ยินว่ารุ่นพี่เขาเข้าห้องฉุกเฉินตอนเดือนสิบ แต่จะต้องย้ายไปโรงพยาบาลยอนจุงเดือนสิบเอ็ดกับเดือนสิบสอง ลำบากแน่เลย โห ตารางอะไรล่ะนั่น ถ้าได้ไปยอนจุงก็แปลว่าต้องเข้าห้องฉุกเฉินแน่ๆเลยสิ ถ้าต้องเข้าห้องฉุกเฉินปลายปีแบบนั้น จะเอาเวลาที่ไหนไปเรียน การสอบมันก็ธันวานะ ก็ดีสิ ตัดคู่แข่งไป แถมได้ยินว่าเขามีปัญหากับคนในทุกแผนกที่เคยอยู่มา นิสัยคงไม่ไหวอะ มีข่าวลือแบบนั้นก็จริง แต่บางคนก็พูดตรงกันข้ามเลยนะ ฉันเคยอยู่แผนกประสาทเดือนที่แล้ว พยาบาลที่นั่นบอกว่ารุ่นพี่คือเด็กฝึกงานที่ดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดเหรอ ไว้ดูกันก็แล้วกัน โอเค ทุกคนพร้อมหรือยัง พวกนายนี่โชคร้ายจริงๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงที่วุ่นวายที่สุดของห้องฉุกเฉิน ช่วงวันหยุดเทศกาล ฉันเป็นแพทย์ปีที่สามในแผนกนี้จูยองแท ก่อนอื่นจะอธิบายเวรนะ ทุกคนจะทำงานสามวันจากแปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม และพักยี่สิบสี่ชั่วโมง จากนั้นก็ทำงานสามคืน จากสองทุ่มถึงแปดโมงเช้า แล้วพักยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกกะจะมีสามคน สี่คนทางขวาเริ่มที่กะกลางวัน ที่เหลือเริ่มกะกลางคืนมาก่อนสองทุ่มล่ะ จะดีใจไปทำไม ยังไงปัญหาของห้องฉุกเฉินมันก็มาตอนกะดึกอยู่แล้ว กาแฟคือทางออก แนะนำให้นอนเอาแรงก่อนดีกว่านะ เท่านี้แหละ นี่ก็จะสิ้นปีแล้ว หวังว่าทุกคนจะมีประสบการณ์พอแล้วนะ ไปได้ ครับ เรามีคนไข้ เอ็ม วี เอ ครับ ลูกของเราจามอย่างเดียวเลย แถมมีไข้ด้วยค่ะ ผมล้มหงายหลังเลือดกำเดาไหลครับ มันเจ็บนะ โอ้ยจะตายอยู่แล้ว จับเขานอนลงไป เฮ้อ นรกแตกอีกแล้ว วันนี้สถิติคนไข้ใจร้อนจริงๆ หมอคะ นั่นไม่ใช่เรื่องดีเลยนะคะ เฮ้อ แค่พูดไปงั้นแหละ